เฮ้อง่วงจังเลยเมื่อคืนอยู่เวรกะดึกมา โอ้ย โอ้ยรีบลงไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วเข้าไปที่ทำงานดีกว่า อ๋อปุ๊กปิ๊ก เป็นไงมั่งอ่ะ โอ้กระจกเป็นฝ้าเลยเปิดไอเยอะไปหน่อย โอ้ย โอ้ตอนนี้หมอพี่เอกเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านพักที่นี่แล้วนะ โอ้หนังสือก็ยังจัดไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่เลยแต่รู้สึกว่าเขาจะเตรียมการเอาบ้านพักของเราเนี่ยมาเป็นที่เลี้ยงเด็กด้วยนะดูสิ มีหมดทุกอย่าง เฮ้ยของเรื่องของเล่นเต็มไปหมดเลยอย่าเพิ่งสนใจดีกว่าชงกาแฟกินหน่อยเอ้าไม่ใช่ที่ชงกาแฟเป็นที่ชงนมซะอย่างนั้นโธ่หมอพี่เอกหิวกาแฟแล้วอ่ะ เอาละเดี๋ยวไปทำงานดีกว่า อ้าว แย่แล้ว เมื่อคืนไม่ได้ปิดประตูเหรอเนี่ยโอ้โห ดีนะเนี่ยไม่มีขโมยขึ้นบ้าน ออกไปก่อนดีกว่า เฮ้ย ก็เร็วดีนะเนี่ย เพราะว่าเดินออกมาจากบ้านเรา มันก็กลายเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กแล้วก็ตรงนั้นเป็นโรงพยาบาลเด็กของเราทันที เฮ้ย มาอยู่คนเดียวนี่มัน ยังไงยังไงอยู่นะตรงนั้นก็น่าจะเดี๋ยวจะต้องมีบ้านพักอื่นขึ้นแน่เลย ตอนนี้เราอยู่คนเดียวไปก่อนแล้วกันไม่รู้มีใครมาอยู่ตรงนี้อีกหรือเปล่า
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วสายแล้วสายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
พี่เลี้ยงฝนนี่นะ
เดี๋ยวนี่ใครอะ
อ๋อ ไม่ได้เจอหน้าเจอตาในชุดแบบนี้สินะ นี่หมอพี่เอกเอง
เดี๋ยวนะ หมอพี่เอกเหรอ
ใช่หมอพี่เอก
โอ้ยดูสิทำไมเรามาอยู่ใกล้ๆกันเหรอทำไมมาเร็วจังเลยอะ
อ๋อหมอพี่เอกย้ายมาอยู่เนี่ยตรงเนี้ยบ้านพักหมอตรงนู้นเห็นปะ
ไหนไหนไหน
นี่ตรงริมทะเลเลย
น่าละ
เออบรรยากาศดีมาก
โอ้ดีจังเลยนะ โอ้ดีจัง
เออไปทำงานก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเข้าไปดูแล้วกัน
ได้ได้ได้ส่วนพี่ฝนนะก็มาอยู่ข้างหลังเจ้าโพนี่มาเลี้ยงที่นี่ก็เลยแบบย้ายเข้ามาอยู่
อ๋อบ้านพี่ฝนอยู่หลังคอกม้าเหรอ
ใช่ใช่ต้องมาเลี้ยงเจ้าโพนี่พวกนั้นไง
อ๋ออู้บ้านสวยดีนะ
เห็นไหมอ่ะบ้านยูนิคอร์นเห็นเปล่าอ่ะ
เออ เดี๋ยวตอนเย็นน่ะหมอพี่เอกขอแวะไปเยี่ยมหน่อยละกัน
ได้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 
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันเราไปตอกบัตรเข้าทำงานก่อนดีกว่า
เออใช่ใช่ใช่ลืมไปลืมไป
โอ้ต้องไปลงเวลางาน
ป่านนี้รอแย่แล้วเนี่ย
นี่สแกนหน้าก่อนแป๊บ
สแกนหน้านะต
เอาละงั้นเดี๋ยวหมือพี่เอกอะจะเข้าไปทำงานข้างในแล้วนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
ด ได้ได้ได้เจอกันเจอกัน คุณหมอคะคุณหมอ
โอ้ย
คุณหมอ
อ้าวคุณพยาบาลว่ายังไง
ทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย คุณหมอต้องเข้าทางไหนเนี่ยคะ
อ้าว
คุณหมอเด็กๆอ้วกกันใหญ่แล้วค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวผมไปดูนะเดี๋ยวผมฝากแฟ้มนี่ไว้ก่อนแล้วกันโอ้โห
อ้วกกันเต็มไปหมดเลยค่ะคุณหมอคุณหมอรีบไปดูหน่อยนะคะ
เดี๋ยวผมลงมาแป๊บหนึ่งโอ้โหวุ่นวายแท้วันนี้ ไม่ได้มีความว่างเลย
คุณหมอจะไปไหนเด็กๆอยู่ข้างนอก
อ้าวไปผิดทางอีก
เร็วๆหน่อยค่ะ
ไปแล้ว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 โอ้ยกว่าจะเสร็จ งานแต่ละวัน เฮ้ย ดีนะเนี่ยแก้ไขปัญหาได้หมดแล้ว
คุณหมอ คุณหมอเปิดประตูหน่อย
โอ้ยขอกินแอปเปิลนิดนึงนะ
คุณหมอ หมอ
ฮะ
ได้ยินไหมเนี่ย
อะไรของคุณพยาบาล
เด็กหกล้มอยู่สนามหญ้าข้างนอกเนี่ยเลือดออกเต็มเลยเร็ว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 เข้าเร็วเร็ว
ฮะโอ้
ตามมา
โหเพิ่งจะไปดูเด็กอ้วกมาเมื่อกี้ ล้มอีกแล้วเหรอโอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ เด็กคนนี้ รู้สึกว่าจะตัวร้อนมากไปหน่อยอะเนี่ยมีใครได้ให้ยาลดอาการไข้หรือยังนะ
คุณหมอ
เฮ้ย
คุณหมอ
แอปเปิลกินไม่หมดสักทีวันนี้
คุณหมอ ข้างบนข้างบนแย่แล้วคุณหมอ
ฮะ
แย่แล้วเด็กตัวร้อนชักแล้วอะ
อ้าว
เร็ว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 
เด็กคนไหน
ข้างบนเนี่ยที่ตัวร้อนร้อนอะไปเร็วๆสิไปเร็วๆขึ้นไป
โอ้ยบอกแล้วให้ยาให้เรียบร้อยปะโท ฟิล์มเอ็กซเรย์นี้ เด็กคนนี้โหกระดูกติดเรียบร้อยแล้ว
คุณหมอคะ
สนชะมัดเลยนะ
คุณหมอคะ
ฮะอ้าวว่าไงหมอพี่เลี้ยงพี่ฝน
ดูสิน้องดูท่าทางจะป่วยนะคะ
เดี๋ยวไหนดูหน่อยสิเดี๋ยวหมอพี่เอกดูให้
หมอพี่เอกอุ้มนะคะ
เป็นยังไงมั่งเนี่ยโอ้หน้าแย่มากเลยนะ ดูหน้าจ่อยๆนะขอดูหน่อยสิ โอ้ป่วยจริงๆด้วย
โอ้ใช่แล้วใช่แล้วแย่เลยแย่เลย
น้องท่าทางจะป่วยหนักนะเดี๋ยว หมอขอเอาไปเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละ ขอเช็คก่อนนะเอมมี่นะ นี่
เอมมี่ไม่เป็นไรนะ
ดูสิสัญญาณชีพจรยังขึ้นปกติอยู่นะ อ๋อ
เป็นไรมากไหมเนี่ย
ขอเช็คดูอีกทีสิ เฮ้ยดูท่าไม่ค่อยดีมีแผลหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเอายาใส่ให้หน่อยดีกว่า
สรุปว่าน้องเอมมี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ้าวลองกินยาดูหน่อยนะจ๊ะ <laughs> มันจะขมๆหน่อยนะเอมมี่นะอาม
อ้าม
โอ้เป็นยังไงมั่งเนี่ยหน้ายังแย่อยู่เลยเนาะ
หายหรือยังคะหายหรือยังคะ
เดี๋ยวคุณหมอขอเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เท่าที่ดูเนี่ย ก็น่าจะพอโอเคแล้วนะ แต่ว่าอาการตัวร้อนอย่างเงี้ยน่าจะต้องพาไปอาบน้ำสักหน่อยให้ตัวเย็นลงนะ เดี๋ยว ให้พี่เลี้ยงอ่ะพาไปแล้วกันเนาะ
ให้พี่เลี้ยงเหรอคะ คุณหมออาบน้ำดีกว่าบ้างคะพี่เลี้ยงกลัวว่าเดี๋ยวไข้จะขึ้นมากกว่าเดิมอะค่ะ
เดี๋ยว อ๋องั้นไป
คุณหมอสอนวิธีการอาบน้ำให้พี่เลี้ยงดูหน่อยนะคะเวลาเป็นไข้อะทำยังไงบ้าง
อ้าวมาตามคุณหมอมานะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โหเอมมี่เกาะแน่นมากเลย
ห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือนะคะคุณหมอ
เรียบร้อยถึงแล้วเอมมี่ เอมมี่เอมมี่เอมมี่ลงมาก่อนนะ อ้าวขั้นแรกนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องดูก่อนนะว่ามันไม่เย็นมากเกินไปแล้วก็ไม่อุ่นมากเกินไปนะ
โอ้ต้องเป็นน้ำพอดีพอดีใช่ไหมคะ
ใช่แต่ให้เย็นนิดนึงเพราะว่าเราต้องการลดอุณหภูมินะเนี่ย
โอ้ได้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
แล้วก็อย่าให้น้องเขาเล่นนานเกินไป ประมาณนี้น่าจะพอแล้ว
เฮ้ยคุณหมอดูท่าทางเขาจะง่วงแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอตรวจดูสักนิดนึงนะ ตัวเย็นลงเยอะแล้วนะ โอ้เอมมี่นี่ตัวซีดเลยแสดงว่า ไม่ได้โดนแดดสักเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเอาไปนอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยพาน้องเอมมี่ไปตากแดดกันดีกว่า
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะคุณหมอ
ก็พาไปเล่นปกติแล้วนะอ้าว นี่ เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงเอาห้องมาไว้ตรงนี้แล้วเหรอ
น่าจะใกล้กับห้องน้ำแล้วดูท่าทางจะสะดวกดีนะคะ น้องเอมี่โอเอนะโอเอ โอเอโอเอนอนนะจ๊ะนอนนะจ๊ะ โอเอโอเอ
อ๋อ นี่ไงเขาย้าย manager ลงมาด้านล่างจะได้ติดต่อได้ง่ายขึ้นแต่ว่าวันนี้ผู้จัดการไม่ได้มานี่นา
คุณหมอน้องเอมี่น้ำลายยืดอะค่ะ
ลองตรวจดูซิว่าเขาหิวหรืออะไรหรือเปล่า
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองคุณหมอดูสิ
โอ้
เขาหิว
รู้สึกจะมีกลิ่นแปลกๆด้วยนะ
อุ้ยเออใช่คุณหมอดูเหมือนว่าน้องจะอื้อๆอะค่ะ
หมอว่าใช่แล้วแหละขมคอมาก
ต้องไปเปลี่ยนแล้วต้องไปเปลี่ยนแล้วค่ะ
เอาพาไปเปลี่ยนก่อนนะ
เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนก่อนนะจะได้สบายตัวดูท่าทางจะหายไข้แล้วนะคะ
อือหือ
ท่าทางจะหายไข้แล้วดูสิ อื้อออกมาเยอะเลย
ไหนเอ่ย
เยอะเลยค่ะเยอะเลยค่ะ
เอาละ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็พาน้องเอมมี่ไปนอนได้แล้วนะ
อ่ะ เรียบร้อย ต้องไปดื่มนมก่อนไหมคะดูสิดูท่าทางน้ำลายยืดสงสัยจะหิวนะคะ
อ๋องั้นก็เอาไปดื่มนมก่อนนอนแล้วกันจะได้นอนหลับฝันดีนะ
อ้าว ดูเหมือนว่าวันนี้คุณแม่เขาจะให้เราเลี้ยงน้องเอมี่ทั้งวันเลยนะคะคุณหมอ
เหรอแต่เดี๋ยวคุณหมอจะต้องกลับไปที่บ้านหน่อยเพราะว่าเราต้องรักษาความสะอาดนะเราต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เอาไงดีอะงั้น
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาน้องไปดื่มนมแล้วเราก็พาน้องไปที่บ้านด้วยได้ไหมคะ
อ๋องั้นที่บ้านผมก็มีนะเครื่องชงนมเนี่ยไปดูไหม
เอามีแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้วค่ะคุณหมอ
ไม่ทันเอาไปด้วยก็ได้
งั้นเอาเป็นว่าเราคงต้องพาเขาไปแล้วล่ะค่ะเขาอยู่คนเดียวไม่ได้
งั้นเดี๋ยว พาเอมมี่ไปที่บ้านของหมอก่อนนะเพราะว่าบ้านหมอพี่เอกอยู่ใกล้นิดเดียว
อยู่ใกล้นิดเดียวนะคะ
มา
เอมมี่กินนมไปด้วยนะกินนมไปด้วยนะ ไม่ร้องนะไม่ร้อง
มา
ไหนคะบ้านคุณหมอ
ทางนี้เลยครับนี่
คุณหมอจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวจะให้รอข้างนอกหรือว่ายังไงดีคะ
ก็เดี๋ยวรออยู่ข้างล่างก็ได้ครับมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบแล้ว
โอ้ขนาดนี้เลยบ้านคุณหมอหลังใหญ่ๆค่ะ
นี่ ก็แค่เป็นอพาร์ตเมนต์หมอเฉยๆนะครับเข้าไปรอในนี้ได้เลยนะ
ว้าว ดูสิเอมมี่มียูนิคอร์นด้วยนะ โอ
งั้นเดี๋ยวห
้ มีตุ๊กตา
มอจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะเดี๋ยวหมอลงมานะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเอมมี่นั่งตรงนี้นะ
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง เอาละ ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าล้างตา ฟึบเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว วันนี้ก็เป็นวันหยุดพอดี
เดี๋ยวพี่ฝนจะเล่านิทานให้ฟังก็แล้วกันกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีม้ายูนิคอร์นแสนสวยใช่ไม่ต้องเล่านิทานพาไปดูของจริงเลยดีกว่า
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะอุ้มน้องเอมมี่ให้แล้วกันนะวันนี้ไม่ได้เป็นหมอแล้วเป็นพี่เอกเฉยๆ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาไปที่บ้านนะคะมีม้ายูนิคอร์นแสนสวยหลายตัวเลยค่ะพาน้องเอมมี่ไปดูมาทางนี้ค่ะมาเลยมาเลย
ได้งั้นเดี๋ยวระหว่างพี่ฝนไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวพี่เอกก็จะพาน้องเอมมี่เนี่ย ไปดูม้ายูนิคอร์นนะอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่ฝนไม่อาบน้ำแล้วค่ะคุณหมอ
อ้าวไม่อาบแล้วเหรอ
<laughs> ไม่อาบแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่ฝนจะไปเลี้ยงม้าก่อน
อ๋อเลี้ยงม้าก่อนเหรอ
ใช่เลี้ยงม้าเสร็จแล้วแล้วค่อยไปอาบน้ำค่ะ
ได้
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
อ้าวนี่ไงคอกม้า
นี่ไงนี่ไง
โอ
ถึงแล้วเห็นไหม้
ม้าสวยมากเลยนะเนี่ย
ม้ายูนิคอร์นของพี่ฝนเองค่ะ
ขอขี่หน่อยได้ไหม
ได้เลยได้เลยเอามานี่เจ้าโพนี่ฉันขอขี่หน่อย
โอ้ เป็นไงบ้างเอมมี่
ปึ๊บมา
เอมมี่ดูท่าทางจะมีความสุขมากเลยนะเนี่ย
ดีจังเลยนะดีใจนะเนี่ยที่น้องเอมมี่ชอบเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเรามาเล่นม้ายูนิคอร์นกันใหม่ก็แล้วกันนะ
ดูน้องเอมมี่ดิหน้าตามีความสุขมากเลยนะเนี่ย